Boonto
ครับ คุณครูคะ คุณครูคะ คุณครู
ฮะ
เอาเลย เกณฑ์กาย
เนี่ยเหรอเจ้าหมูอ้วนที่จะให้น้าจับขึ้นเขียงไปขายในตลาด
อย่านะ อย่านะ ฉันกลัวแม่ค้าขายหมูที่สุดเลย
มานี่มา
มาให้ฉันจับไปทำหมูหันซะดีๆ
ช่วยด้วย กลัวแล้ว กลัวจริงๆฮะ กลัวแล้ว โอ๊ยกลัวจริงๆอย่านะ กลัวแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย มาปล่อยกลิ่นในบ้านของครูทำไม Boonto
ฮะ คุณครูพูดได้แล้ว เอ๊ะ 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 อะไรติดฟันคุณครูอ่ะ คุณครู คุณครูยิงฟันหน่อยสิคะ คุณปลาช่วย
ขอโทษครับคุณครู
พูดไปก็น่าอาย เพราะครูไม่ชอบแปรงฟันมาตั้งแต่เด็กๆ มันก็ติดเป็นนิสัยมาจนโต ฟันครูก็เลยผุต้องถอนออกไปทั้งแถบเลย
คุณครูก็เลยไม่อยากไปสอนหนังสือเด็ก เพราะว่ากลัวเด็กจะเห็นว่าครูฟันหลอล่ะครับ
Boonto จะให้ครูไปสอนเด็กเรื่องแปรงฟันได้ยังไง ในเมื่อครูเอง ฟันก็หลอซะเองแบบเนี้ย ฟันปลอมหมอก็ยังทำให้ไม่เสร็จเลย
แล้วทำไมฟันหลอแค่เนี้ยต้องลาออกด้วยครับ
ครูไม่ได้จะลาออกซะหน่อย ครูประจำชั้นป.3 ต่างหากที่เขาจะลาออก ครูแค่ขอลาพักร้อนเอง
เอ้าเข้าใจผิดกันหมดเลยอ่ะ
งั้นคุณครูก็กลับไปสอนพวกเราได้แล้วสิคะชัยโย
เย้
ผักบุ้งทำอะไรอยู่จ๊ะ เข้าไปตั้งนานสองนาน
กำลังแปรงฟันอยู่จ้าต้องแปรงให้สะอาดฟันจะได้ขาวสะอาดฟันไม่ผุฟันไม่หลอ
เก่งมากจ้ะ เด็กดีของป้า
กำลังแปรงฟัน
อ้าวแล้ว Boonto ล่ะหายไปไหน ป้าจะแปรงฟันให้
เห็นเดินออกไปที่หน้าบ้านบอกว่าจะไปแปรงฟันค่ะ
Boonto เป็นหมูจะแปรงฟันเองได้ยังไง
เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนลองดูสิ
แหมผักบุ้งเลยกลายเป็นเด็กที่ชอบแปรงฟันไปเลยนะคะเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะคะยังขี้เกียจแปรงฟันอยู่เลยค่ะ
เห็นหรือยังคะ คราวหน้าคราวหลังถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เขาแนะนำอะไร เราก็ควรจะรีบทำตามนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์มาก่อน เขาก็ย่อมจะแนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับเราค่ะ ถ้าเกิดว่าผักบุ้งไม่เจอเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ยังจะแกล้งทำเป็นแปรงฟันหลอกๆต่อไปเนี่ย อีกหน่อยเนี่ยคงจะต้องใส่ฟันปลอมเหมือนคุณครูแน่ๆเลยค่ะ
นั่นน่ะสิคะพี่แอม
และก็อย่าลืมนะคะ เมื่อเรามีฟันที่สวยแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมให้คำพูดที่ออกมาของเรามีแต่ปิยวาจาด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราพูดแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ย เราก็จะได้อานิสงส์ในการที่มีฟันเรียงกันสวยงามค่ะ
และสำหรับวันนี้การ์ตูน Boonto มีข้อคิดที่น่าประทับใจอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคิดก่อน
นักเรียน เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อแล้วนะ เอาเกณฑ์
มาครับ
กาย
มอครับ
คุณเบ
โมครับ
เอ อ๋อ ไหน ลองพูดคำว่า หมีโคล่าหน่อยสิ 1 2 3 เอา
หมีโค
โค
ล่า
ลา
ถ้าอยากฟันขาว แข็งแรงเหมือนผักบุ้งเลยก็ต้องแปรงฟันทุกวัน และต้องรักษาศีลข้อสี่ให้ดีด้วยนะคะ
เอาละค่ะ วันนี้น้องๆก็คงจะได้รับทั้งความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆจากการ์ตูน Boonto กันไปแล้วนะคะ แม้ว่า Boonto เนี่ยจะเป็นเพียงแค่หมูตัวหนึ่ง แต่ว่า Boonto ก็เป็นกัลยาณมิตรให้กับพวกเราทุกๆคนค่ะ
ต่อไปพวกเราคงต้องคิดถึง Boonto แน่ๆเลยล่ะค่ะ
จะยังไงก็ตามนะคะ พี่แอมเชื่อว่าความดีของ Boonto เนี่ยจะติดอยู่ในใจน้องๆทุกๆคนค่ะ และเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดน้องๆทำแต่ความดีนะคะ ภาพแห่งความดีก็จะติดอยู่ในใจของน้องๆเช่นกันค่ะ
เพื่อนๆก็อย่าลืมนำเอาข้อคิดที่ดีที่ได้จากการ์ตูน Boonto นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ และปิดเทอมนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมมาเจอกันที่ Super Kids Adventure Camp ด้วยนะคะ
โอ้โห ฟังชื่อแล้วน่าสนุกจังเลยนะคะ Super Kids Adventure Camp แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะน้องคณะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าดื้อซนแสบคือฉัน วันนั้น ไม่เคยรู้ว่าที่ให้กันคือความ หวังดี ไม่เคยรู้ว่าคำที่พูดไป มันจะทำให้ใครเสียใจได้มากมายไม่เคยแม้ที่จะพูดคำขอโทษ จนวันหนึ่งได้มาพบเธอฉันยังแปลกใจ เธอช่างไม่เหมือนใคร ที่ฉันเคย พบเจอ เธอได้ทำเพื่อฉันมากมาย จนวันหนึ่งได้มารู้จึงเข้าใจ เธอให้ในสิ่งที่ฉันไม่เคยที่จะได้รับจากใคร มองที่ปลายฟ้าไกลสุดตา ฉันได้พบว่าเธอคือความหมายที่จะพาฉันไปบนเส้นทางอยู่แต่กับสิ่งที่ดีคือคำที่เธอนั้นคอยบอกกัน